บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใดหรือว่าสบายดีทุกท่าน FC นะ มาดักกบนะครับผมวันนี้ออกนอกพื้นที่มันนี่นะครับ ใส่น้ำบอนะครับผม นี่ ใส่เหยื่อเรียบร้อยนะครับผม ที่บอนี้ใส่จาก2ตัว ทำเลบ่เหมาะเลย หามุมเหมาะก่อน FC มีกบหรือเปล่าไม่รู้ลองก่อนต้องทดลองดูก่อน FC ไม่แน่ ครับผม ฮึบ วันนี้ใส่ตามบ่ออย่างเดียววันนี้นะครับ ตรงนี้แหละ หาดอยู่ ฝนกระทำทาสีตกด้วยทีนี้ ฝนกระทำทาสีลงเม็ดนะครับ FC สวัสดีครับ มาดักกบ เดี๋ยว วันนี้ออกนอกพื้นที่เดี๋ยว เอาเข้าไป ติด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  ใหญ่เกิน โอเค เดี๋ยว ไปต่อครับผม ผมมีสักหนึ่งตัวนะ FC ฝนก็จะมาแล้ว FC ฝนเริ่มลงมาแล้ว ใจเย็นนะฝนเอ๋ย เอา ฝน เดี๋ยวก่อน หาอยู่หากินไอ้เนี่ย จับกบจับกบ กบนา กบนาเป็นอยู่ในโคก เอา หายไปแล้ว คนของทำมาแล้ว นาก็มาเลย ว่ากัน เฮ้ย โอเค เหลืออีก4ตัวไอ้นี่ วันนี้พิเศษ ดัดแปลงหนึ่งตัว นี่เป็นตัวกบดัดแปลงเอากับดักหนูมาดัดแปลงไอ้นี่ นี่ ทำเป็นลิ้นข้างในจบ บ่อนี้อีก2นะไอ้ที่นะ แต่ละบ่อก็ห่างกันประมาณ200 เมตร ครับผม บอกโอ้ยฝนก็จะมาแล้วเอาเข้าไป บ่อนี้มีกบบรรยากาศน่าจะ ใส่ทุกทิศทุกแดนวันนี้จะกระจายเลย โอ้ปลาปลาโอ้ปลา มีเสามาลุ้นกันนะสิหมานแล้วไม่หมาน วันนี้ใส่ในบ่ออย่างเดียว เดี๋ยวใส่ที่รกๆนะเด็กกบมาอายไอ้ที่นี่กลางคืน ผมไม่กล้าออกมากิน จะใส่อุ้ย อย่าใส่ที่โรงอะไรยันกบมาอาย ครับ เอามุง แต่ห้องไม่เนี่ยจะหน่อย มา เอาใหม่ นี่แข็งวะ เดี๋ยว เจียวเจียว เจียวเจ จียว เจียวเจียว โอ้ยเฮ้ย แข็งเป๊กเลย เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด ดูปลามันดิ้นเลยปลาดิ้นจึกดิกบแล้ว กบก่อนดินเสียงมันจะวิ่งมา มีลุ้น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  กลัวแต่ปูนะปูมีเข้ามาก่อนแหละ โอเคเอา ใส่หนึ่งตัวก็โอเคนะ ชมซึ่งหนึ่งตัวก่อน โอ้มาเจาะเสียเหลือเกิน มาใส่ซึ่งหนึ่งตัวเลยตัวสุดท้าย เดี๋ยวไปเลย ว่าแต่ปูยังไม่กวนถ้าไม่มีปูเข้าก็น่าจะเจียวอยู่ กบมีชัวกบ รับรองมีชัว เอาแบบใหม่ ไม่ให้มันพลิก เดี๋ยว โอเคครับผม ขอบคุณการรับชมครับมื้อซ้อมรุ่นกันนะครับผมรอครับรอสวัสดีครับ